เอายาออกกัน ก็เลยสวยเพียงง่ายสิล่ะเทละมึง จ้าอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าล่ะสิภาพปลูกต้นตั้งสาย ตั้งสายว่านไว้บ่ทันนี่ใหญ่นี่น้อยนึงก็เลยสิปลูกบัดหดสวนแล้วลูกแตงนั่นผักคะน้าเก่า ต้นตั้งสายน้อยน้อยว่านไว้อยู่บ่งาม เลยสิเพะเลยสิบีมันปลูกจักหน่อยกัน ก็เลยสวยเพ่นง่าย ต้มจ้า ต้มจ้า ต้นไหนตายเราทิ่มต้นไหนย่างก็ไว้ ต้นไหนตายเราทิ่มต้นไหนย่างก็ไว้ ลูกแตงนั่นผักคะน้าเก่า ต้นตั้งสายน้อยน้อยว่านไว้อยู่บ่งาม เลยสิเพะเลยสิบีมันปลูกจักหน่อยกัน ผักเอียงก็ สลัดจะว่าเป็นดอก ต้มจ้า ปลูกมองนี่ละแปลงอันพักคะน้าเก้านี่ละ เอาหญ้าออกกัน มึงไง หวานไว้มันยุ่มมันทีหลายมึงไง นี่แหละ มันทีโพด พักเอียงก็ สลัดจะว่าเป็นดอก แต่ตั้งสายแล้วบ่แล้วมันก็สิเก็บผักเฮ็ดหยังหลายอย่างอยู่มื้อนี้ขอบคุณเด้อที่รับชม นี่แหละหายไปไสหายไปไสแต่ละมือ อยู่ไห้อยู่หน้าจังซี่เด้อพี่น้องเออตาย อัน มาแปะมันจักหน่อยกัน อันนี้ยังก็ เพิ่น ตั้งสาย นี่แหละแต่ละมือ มาหดสวนแล้วก็มีแนวเฮ็ดต่อบ่ได้เขาเมียไง ก็เลยสวยเป็นง่ายที่ละแต่ละมือ นี่แหละแต่ละมือ มาหดสวนแล้วก็มีแนวเฮ็ดต่อบ่ได้เขาเมียไง นี่แหละแต่ละมือ มาหดสวนแล้วก็มีแนวเฮ็ดต่อบ่ได้เขาเมียไง สลัดจนเป็นดอก ก็เลยสวยเป็นง่ายที่ละแต่ละมือ ถ้าตายเนี่ยมันเถามันโดนเนาะหลายรอบอะ ตายแน่ละมันเถามันโดนเนาะหลายรอบละ มึงไง วานไว้มันยุ่มมันทีหลายมึงไง นี่แหละ มันทีโพด นี่แหละหายไปไสหายไปไสแต่ละมือ อยู่ไห้อยู่หน้าเสียเด้อพี่น้องเออตาย นี่แหละหายไปไสหายไปไสแต่ละมือ อยู่ไห้อยู่หน้าเสียเด้อพี่น้องเออตาย ผักเอียงก็ สลัดจะว่าเป็นดอก ก็เลยสวยเป็นง่ายที่ละเทละมึง ปลูกมองนี่ละแปลงอันพักคะน้าเก้านี่ละ เอาหญ้าออกกัน ปลูกมองนี่ละแปลงอันพักคะน้าเก้านี่ละ เอาหญ้าออกกัน มึงไง วานไว้มันยุ่มมันทีหลายมึงไง นี่แหละ มันทีโพด ต้มจ้า ผักกันผักกาดไว้แถวในมันก็เลยบรรลุแค่นี้ ก็เลยสวยเพี้ยนง่าย แตงอันผักคะน้าเก่า ต้นตั้งสายน้อยหน่อยวานไว้อยู่บ่งาม เลยสิเพะเลยสิบีมันปลูกจักหน่อยกัน แตงอันผักคะน้าเก่า ต้นตั้งสายน้อยหน่อยวานไว้อยู่บ่งาม เลยสิเพะเลยสิบีมันปลูกจักหน่อยกัน ผักกาดไว้แถวในมันก็เลยบรรลุแค่นี้ เอาล่ะ อัน มาแปะมันจักหน่อยกัน อันนี้ยังก่อน เพิ่น ตั้งใจ แต่ตายเนี่ยมันเถามันโดนเนาะหลายรอบอะ ลืม แปะตั้งสายจักหน่อยก่อนเด้อ แต่ตายเนี่ยมันเถามันโดนเนาะหลายรอบอะ อัน มาแปะมันจักหน่อยกัน อันนี้ยังก่อน เพิ่น ตั้งใจ ก็เลยสวยเพ่นง่าย